มีใครรู้จักคนชื่ออดิศรอะไรไหมอะ
ไม่มีอ่ะ
เค้กเองค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมาแล้วนะครับกับรายการ 10 เรื่องน่ารู้ของตัวละครซิทคอมเป็นต่อครับผม ใช่แล้วครับซีรีส์นี้เราจะรวบรวมเรื่องราวของ 10 เรื่องน่ารู้ของนักแสดงซิทคอมเป็นต่อทุกๆคนเลยนะครับและคลิปที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราวของนุ่นนะครับนุ่นเป็นต่อนั่นเองเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูอยู่ในช่องนี้นะครับและคนถัดมาที่เราจะมารู้เรื่องของเธอนะครับเธอคือหนึ่งใน4สาว BKL ครับผมที่เพื่อนๆชื่นชอบกันเนี่ยแหละครับและเธอถือว่าเป็นสาวที่สวยที่สุด <laughs> สวยที่สุดไหมเนาะเพราะว่าแล้วแต่คนชอบแตกต่างกันแต่เชื่อเถอะครับถ้าวัดกันที่หน้าตาแล้วเธอไม่เป็นรองใครในสี่สาวแน่นอนครับผมเธอมีแฟนคลับที่ติดตามเธออย่างมากมายนะครับด้วยความสวยของเธอนั้นเธอมักจะโดนหนุ่มๆในซิทคอมเป็นต่อเนี่ยแทะโลมอยู่เป็นประจำนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือเค้กเป็นต่อนั่นเองและวันนี้เอง SDT จะพาเพื่อนๆไปพบกับ10 เรื่องน่ารู้ของเค้กเป็นต่อครับผมบอกไว้ก่อนนะครับข้อมูลเป็นข้อมูลที่แอดมินพอหาได้เท่านั้นนะฮะดังนั้นอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
พี่ยงค่ะพี่ป่านอ่ะไม่ดื่มเหล้านะคะ มันอะสายสุขภาพ แล้วที่สำคัญเนี่ยช่วงเนี้ยมันบ้าวิ่งมาราธอนมาก มีรายการที่ไหนนะพี่มันวิ่งทุกงาน
เรื่องแรกแน่นอนครับเราจะต้องไปดูที่ชื่อของเธอก่อนชื่อเธอในซิทคอมเป็นต่อนั่นก็คือเค้กเป็นต่อครับผมซึ่งจริงๆแล้วชื่อเธอชื่อตุ้มครับในสัมภาษณ์ที่เธอให้สัมภาษณ์กับทางช่องเรานะครับจริงๆเธอชื่อเนสตุ้มด้วยนะไม่ใช่ตุ้มอย่างเดียวนะตุ้มเนี่ยเพื่อนเป็นคนเรียกครับส่วนในครอบครัวพ่อแม่เนี่ยเรียกว่าเนสตุ้มนะครับส่วนชื่อจริงๆของเธอก็คือปานิสราวัฒนพฤกษ์นั่นเองซึ่งว่าไปชื่อตุ้มหรือเนสตุ้มเนี่ยเธอบอกว่าณปัจจุบันตอนนี้นะมีแต่คนในบ้านเท่านั้นแหละที่เรียกว่าตุ้มตุ้มหรือว่าเนสตุ้มอยู่แต่ทั่วไปตอนนี้เรียกเค้กกันหมดแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นในกองซิทคอมเป็นต่อสถานที่ที่เธอทำงานหรือกับเพื่อนๆกันเองก็ตามตอนนี้เรียกเค้กไปหมดแล้วครับลืมชื่อตุ้มไปได้เลยครับตอนนี้เรียกเธอว่าคุณเค้กหรือสาวเค้กหรือน้องเค้กก็ได้นะครับผมและต่อมาเรื่องที่2ตำแหน่งใน BKL ของเธอหลายคนเริ่มสงสัยว่าเธอทำตำแหน่งอะไรกันแน่ นั่งอยู่ใกล้ๆพี่ป้อมนั่งอยู่ใกล้ๆพี่ต่อและบางทีก็นั่งใกล้ขั้นเทพด้วยนะในช่วงนั้นถ้าเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับจะรู้ว่าเธอมีตำแหน่งเป็นฝ่ายการตลาดครับหรือฝ่ายขายนั่นเองที่บอกว่าเป็นฝ่ายการตลาดเนี่ยเพราะว่าในสมัยตอนแรกเลยนะในเทปแรกที่เธอเข้ามาเนี่ยเธอมาเป็นฝ่ายการตลาดครับสุดท้ายก็มาเป็นฝ่ายขายไปกับพี่เป็นต่อนี่แหละครับผมดังนั้นถ้าใครสงสัยว่าเธอทำงานอะไรกันแน่ทำหน้าที่อะไรกันแน่ตอนนี้รู้แล้วนะครับเธอเป็นฝ่ายขายครับผมต่อมาข้อที่3ครับก่อนที่จะเป็นเค้กเป็นต่อเนี่ยเชื่อไหมครับเธอได้รับการแคสคือให้มาลองเทสบทนั่นแหละครับเธอให้สัมภาษณ์กับทางช่องเราว่าตอนแรกเนี่ยผู้กำกับหรือว่าทีมงานเนี่ยติดต่อให้เธอมาแคสเป็นเนเน่คือเธอจะมาเป็นแฟนของพี่เป็นต่ออันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามาแล้วก็คงจากไปนั่นแหละไม่ได้เป็นแบบนานหรอกคือเป็นหนึ่งในสาวของพี่เป็นต่อที่เข้ามานั่นแหละครับว่าไปเธอก็เกือบได้แสดงคู่กับพี่เป็นต่อช่วงระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามีข้อเสนอใหม่มาครับอยากให้เธอนั้นเป็นนักแสดงแบบประจำเลยครับอยู่ในออฟฟิศเธอตัดสินใจยังไงรู้ไหมฮะอย่างที่เพื่อนๆรู้นั่นแหละครับผมสุดท้ายเธอตัดสินใจมาแสดงประจำครับเหตุผลก็คือการแสดงประจำนั่นหมายถึงการจะได้รับค่าเหนื่อยหรือว่าค่าจ้างเนี่ยเป็นประจำนะครับไม่ได้แบบมาโฉบเฉี่ยวแป๊บเดียวถึงแม้ว่าอาจจะได้เยอะกว่าคนประจำก็ตามแต่เชื่อเถอะครับว่าใครก็อยากได้แบบยาวๆสุดท้ายหลังจากที่จะเป็นเนเน่ก็กลายมาเป็นเค้กเป็นต่อนี่แหละครับผมและแน่นอนครับเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วเทปแรกที่เธอออกล่ะอยู่ใน EP ไหนมันชื่อตอนอะไรใช่ครับผมไปขุดไปค้นไปหามาแล้วภาพโคตรเก่าครับเพื่อนๆไปดูก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงพี่ รุ่นนี้นะกล้องเนี่ยมันจับโฟกัสได้ชัดทุกหน้า เอ้ยนอกจากจับโฟกัสได้ชัดทุกหน้าแล้วมันยัง
นั่นแหละครับการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอในซิทคอมเป็นต่อครับเรียกว่าโฉบเฉี่ยวสวยเป็นอย่างมากทำเอาหนุ่มๆเนี่ยกระดีกระดากันใหญ่เลยแหละครับและตอนที่เธอปรากฏตัวก็คือตอนที่เป็นต่อเนี่ยยังอยู่ในช่อง3อยู่นะฮะถามว่าอยู่ในตอนต้นไหมไม่ได้ตอนต้นเลยมันมีอยู่300กว่าตอนแต่เธอมาในตอนที่139นั่นเองครับผมซึ่งชื่อตอนเนี่ยก็คือน้องใหม่ฮะ น้องใหม่ฮะคืออะไรเหรอเป็นการที่เพศที่3ใช้ครับไม่ว่าจะเป็นทอมหรือว่าเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าฮะลงท้ายทีนี้ใช่ครับเพื่อนๆเดาไม่ผิดฮะเธอเข้ามาเนี่ยก็เนื่องด้วยว่าเธอสวยน่ารักเนาะและไอ้สามชั่วชูชื้นเนี่ยก็คอยจะแทะลมคอยจีบอยู่เรื่อยพี่หมอนก็เลยวางแผนให้น้องเค้กครับปลอมตัวเป็นกระเทยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมือนดูว่าตัวเองเป็นกระเทยแม้กระทั่งชื่อยังชื่ออดิศักดิ์เลย แต่ที่สุดแล้วเธอก็ถูกจับได้ครับผมแน่นอนครับก็ยังถูกแทะโลมเหมือนเดิมครับผมและนั่นคือตอนแรกที่เธอปรากฏตัวในซิทคอมเป็นต่อครับต่อมาข้อที่5ครับผมอันนี้เนี่ยเธอให้สัมภาษณ์ไว้เลยนะครับว่าเธอเคยถูกบูลลี่เรื่องสีผิวของเธอก็ยังว่าแหละครับคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เนาะจะเลือกให้สีตัวสีขาวหรือสีผิวน้ำผึ้งหรือบางคนอยากได้สีแบบสีคล้ำสีแบบสีแทนไปเลยมันก็ไม่ได้เลือกว่าจะเกิดได้จริงๆได้นะฮะเธอก็มีความสวยน่ารักในสภาพของเธอแต่สีผิวของเธอเนี่ยมันก็ไม่ได้ขาวจั๊วเลยปรากฏว่าก็มีคนมาบูลลี่เธอครับเธอก็ตอบไว้ว่าเธอไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ แรกๆก็เฟลอยู่นะฮะแต่ว่าหลังๆเธอก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราเป็นคนสาธารณะสุดท้ายก็จะต้องมีคนชอบคนเกลียดหรือคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นธรรมดาเธอก็ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ครับผมพวกเราก็ให้กำลังใจเธอเหมือนกับแฟนคลับของเธอทั่วไปนี่แหละครับสู้ๆแล้วกันนะครับคุณเค้กเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะถ้าไปส่อง IG ของเธอนะครับเธอเป็นสายบุญตัวยงครับโอ้โหเรียกว่าวัดในประเทศไทยนี่ไปมาเยอะมากนะครับใครว่าวัดไหนดีวัดไหนขาดแคลนอะไรเธอจะไปบ่อยเลยแหละครับเห็นใน IG ของเธอนี่เยอะมากโดยเฉพาะไปกับพี่ธงธงหรือพี่ก๊อฟของเราเนี่ยแหละฮะเรียกว่าเป็นสายบุญคู่เลยนะแล้วดูเธอก็จะสนิทกับพี่ก๊อฟเป็นอย่างมากครับผมต่อมาข้อที่7ครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่านอกจากที่เธอจะแสดงซิทคอมเป็นต่อแล้วเธอมีงานอะไรไหมมีครับก่อนหน้าเนี่ยเธอเป็น Pretty MC นะครับก็แมวมองก็ไปเห็นเธอเข้าก็เลยเอามาแสดงละครแสดงซิทคอมต่างๆนี่แหละครับและปัจจุบันเธอก็เป็นเจ้าของแบรนด์ตุมเม่นะครับแบรนด์ตุมเม่เนี่ยมีของหลายอย่างที่ขายนะฮะวันนั้นเธอก็เอาเสื้อมาแจกแอดมินแล้วก็แจกเพื่อนๆอีก4ตัวเลยนะครับแล้วแบรนด์ตุมเม่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของเครื่องสำอางนะครับก็มีโอกาสก็ลองไป search หาดูนะแล้วบางทีเธอก็ขายขนมด้วยนะมีขนมอันนู้นอันนี้มาขายด้วยอ้อก็เป็นแนวขยันขยันนะฮะอย่างว่าล่ะครับเขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวเนาะ ทำอะไรได้ก็ต้องทำทั้งหมดแหละครับผมทีนี้ข้อถัดมาครับข้อที่8ครับผมเพื่อนๆรู้ไหมว่าภูมิลำเนาเดิมของเธอเป็นคนที่ไหนใช่ครับสาวผิวสีเข้มส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้ครับผมเธอเป็นสาวใต้แหล่งใต้ได้ด้วยนะแต่ว่าเธอบอกว่าทุกวันนี้ลืมแล้วแทบไม่ได้ใช้แล้วนะฮะเธอก็เลยแหล่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ <laughs> เธอเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองเลยนะไม่แน่นะอาจจะมีคนสุราษฎร์บางคนรู้จักเธอก็เป็นไปได้ใครอยู่สุราษฎร์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยครับผมและข้อที่9ครับเธอเคยแสดงในเท่งโหน่งคนมาหาเฮียด้วยนะครับซึ่งการแสดงของเธอเป็นใครเพื่อนๆไปดูกันเลยครับผม
จะรังเกียจไหมครับ ถ้าเราสองคนจะอาศัยไปด้วย
นั่นแหละครับ นี่เรียกว่าได้โอกาสอันล้ำค่าเลยนะฮะได้มีโอกาสแสดงหนังด้วยนะไม่ธรรมดานะครับน้องเค้กของเราครับผมและข้อสุดท้ายข้อที่10ครับเพื่อนๆหนุ่มๆหลายๆคนคงอยากรู้แล้วสินะว่าสถานะหัวใจของเธอเป็นยังไงล่าสุดที่ผมสัมภาษณ์เธอไปในช่วงโรคระบาดโควิดนะคือผมไม่รู้ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงผมก็ไม่กล้าถามเธอไปนะฮะแต่ตอนนั้นเธอยังโสดอยู่ว่าง่ายๆไม่มีใครคุยเลยนะแล้วตอนนี้ไม่รู้ยังว่างอยู่หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าสนใจในตัวเธอลอง <laughs> DM ไปได้นะครับพูดคุยกับเธอเธอบอกว่าเธอไม่เลือกมากสเปคไม่มีอะไรขอคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินก็พอแล้วโอ้โหเรียกว่าสวยด้วยสวยด้วยฉลาดด้วยนั่นเองครับผมดังนั้นจึงเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อกันหลายคนเลยแหละครับและทั้งหมดนี้ก็คือ10เรื่องน่ารู้ของเค้กเป็นต่อครับผมมีข้อมูลไหนที่ผมบอกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับข้อมูลอาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ยังไงก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาใหม่มีโอกาสสัมภาษณ์เธออีกเดี๋ยวจะถามให้ละเอียดยิ่งกว่าเดิมเลยครับผมสำหรับ10เรื่องน่ารู้ของเค้กเป็นต่อก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีคร ั บ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.